สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาวนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ รายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องการใช้คำที่เป็นรอหันนะคะ รอหันอันนี้ก็คือรอเรือสองตัวเนี่ยเองนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่ใช้รอหันนะคะ คือรอเรือสองตัวนั่นเองนะคะ รอเรือตัวที่หนึ่งนะคะ จะเป็นรอเรือที่ทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวที่สองนะคะ จะอยู่ตัวหลังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ รอหันเป็นพยัญชนะ รอเรือสองตัวที่เราเขียนติดกันนะคะ โดยที่ตัวแรกนะคะทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราไปดูนะคะ หลักการที่เราจะใช้คำรอหันนะคะ การอ่านคำที่ใช้รอหันอยู่สองหลักการนะคะ ก็คือรอหันอยู่หลังพยัญชนะไม่มีตัวสะกดกับมีตัวสะกดนะคะ ส่วนรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นอันนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็นอันนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างคำพร้อมกันเลยค่ะ กรรไกร จัดสรร สวรรค์ พรรษา หรรษา บรรทัด บรรทุก บรรยาย จรรยา สรรหา ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่อยู่ในที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้นักเรียนลองทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ คือกรรไกร สรรหา สวรรค์ พรรษา หรรษา บรรทัด บรรทุก บรรยาย จรรยา สรรหา นะคะ อันนี้คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหลักการใช้คำรอหัน ที่มีตัวสะกดนะคะ เวลาอ่านออกเสียงที่เป็นไม้หันอากาศจะเทียบเท่ากับตัวสระอะนะคะ จะเป็นตัวกับตัวสะกดนั้นๆนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็น จากตัวไม้หันอากาศจะเทียบเท่ากับตัวสระนะคะะเราไปดูเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่าวรรคตอน พรรณนา พรรคพวก ธรรมชาติ นิทรรศการ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ วรรคตอน พรรณนา พรรคพวก ธรรมชาติ นิทรรศการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องรอหันนะคะ ไม่ยากนะคะ มีให้เราจำแค่สองอย่างนะคะคำที่มีตัวสะกดและก็ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวฝากไว้ในแค่เรื่องของคำรอหันนะคะ และครูดาวจะมีการบ้านให้นักเรียนลองฝึกทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะในคาบต่อไปค่ะ